สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับเป็นเรื่องราวจากต่างประเทศ เมื่อสื่อต่างประเทศนั้นรายงานข่าวนะครับว่า จีนได้ค้นพบแหล่งน้ำมันชั้นหินดินดานขนาด หนึ่งจุดสองหกแปด พันล้านเมตริกตันในเมืองต้าชิงมณฑลเหยหลงเจียง โดยคาดว่าน่าจะมีปริมาณสำรองทางธรณีวิทยาเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งจุดสองหกแปด พันล้านเมตริกตัน บริษัท Dajing Official Company ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ China National Petroleum Corp ประกาศค้นพบแหล่งน้ำมันจากชั้นหินขนาดใหญ่โดยบริษัทตั้งเป้าที่จะผลิตน้ำมันจากชั้นหินดังกล่าวมากกว่า หนึ่ง ล้านตันต่อปีภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จั่วกั้วเหวินรองประธานกรรมการบริษัท China National Petroleum ก็บอกว่าการค้นพบใหม่นี้จะสนับสนุนการเติบโตของผลผลิตน้ำมันและก็ก๊าซในระยะยาวในขณะเดียวกันจะช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาห่วงโซ่อุตสาหกรรมเอทิลีนแบบบูรณาการตั้งแต่ต้นน้ำไปยันปลายน้ำ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง จีนได้สำรวจพบแหล่งน้ำมันมหาศาลที่เมืองต้าชิงและก็ได้ตั้งชื่อแหล่งน้ำมันแหล่งนั้นว่า ต้าชิงโยเถียน หมายถึงทุ่งน้ำมันต้าชิง โดยแหล่งน้ำมันแหล่งนี้ทำให้จีนกลายเป็นประเทศส่งออกน้ำมันเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก อย่างไรก็ดีจีนนั้นเริ่มที่จะนำเข้าน้ำมันอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากความต้องการในการพัฒนาภายในประเทศที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมที่ต้องบอกว่าจีนนั้น มีความต้องการในการใช้พลังงานจากน้ำมันเนี่ยนะครับอย่างสูงเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันนั้นจีนก็อาศัยจากแหล่งพลังงานแหล่งใหญ่สองแหล่งด้วยกันไม่ว่าจากทางด้านรัสเซียอีกแหล่งหนึ่งนั้นเนี่ยครับก็มาจากตะวันออกกลาง นอกจากนี้แล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับการค้นพบครั้งนี้เนี่ยทางด้านจั่วกัวเหวินรองประธานกรรมการบริษัท China National Petroleum ยังได้บอกต่อนะครับว่าปัจจุบันแหล่งน้ำมันและก็ก๊าซแบบดั้งเดิมของต้าชิงจะค่อยๆหมดลงแล้วก็เป็นการยากที่จะรับประกันผลผลิตที่จะยั่งยืนในอนาคตดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องหาแหล่งน้ำมันใหม่ๆเพื่อที่จะสำรองเอาไว้ ในการที่จะผลิตส่งเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมของจีนนั่นเอง ในขณะที่หลัวจั่วเซียนหัวหน้าฝ่ายการวิจัยของสถาบันวิจัยการพัฒนาและเศรษฐกิจของ ไซโนเปกนะครับก็บอกว่าการค้นพบครั้งนี้ช่วยตอกย้ำบทบาทของต้าชิงในการเป็นบ่อน้ำมันบนบกที่ใหญ่ที่สุดของจีนในขณะเดียวกันก็ช่วยสร้างความมั่นคงด้านอุปทานน้ำมันของประเทศอีกด้วย ทั้งนี้ข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนเนี่ยนะครับบ่งชี้ว่าการผลิตน้ำมันในจีนค่อยๆเพิ่มขึ้นจาก หน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านตันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านตันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นสามารถผลิตได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าสอง ล้านตัน นี่ก็เป็นสิ่งที่ มีการเปิดเผยกันล่าสุดนะครับว่ามีการพบน้ำมันสำรองเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมาก ซึ่ง อยู่ที่เมืองต้าชิงมณฑลเหยหลงเจียงนะครับ ซึ่งก็บอกว่า ปริมาณน้ำมันสำรองนั้นเนี่ยมันมีมากถึงขนาด หนึ่งจุดสองหกแปด พันล้านเมตริกตัน ก็เรียกว่ามากมายมหาศาลนะครับ เป็นแหล่งน้ำมันชั้นหินดินดานด้วย ก็ติดตามกันต่อนะครับกับการค้นพบครั้งนี้ แล้วก็การนำไปสู่การผลิตในอนาคตอันใกล้ ซึ่งตั้งเป้าเอาไว้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นก็จะสามารถที่จะผลิตน้ำมันจากแหล่งนี้ได้นะครับ ในปริมาณ หนึ่ง ล้านตันต่อปีกันเลยทีเดียวครับ